ตายแล้วดูสิ่งนี้สิว้าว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 เรามีสมุดด้วย
โอ้ยสัตว์มาวันแรกแม่งก็ชะนีเต็มเลยหน้าหงีจะไปทางไหนวะเนี่ยไอสัตว์โรงเรียนแม่งโคตรใหญ่ โอ้พวกลวกกะหรี่หายตัวเยอะมากเลยอ่ะโอ้น่าหีมากเลยโอ้อาจารย์เก
ใครกูไอ้สัสจะเจินใช้เดบิสกี้เอริกับตะกูดูกูดู
ภาษาซิกมานักเรียน
ใครได้เก็บเอ็กซ์ติจูฮอฟ ผมงอนชูโอ้ยลูกกะหรี่โอ้ยสุ่มนี่แม่บอมบัสติกไซไอ
เป็นเหี้ยอะไรวะงงแล้วนี่ไอ้พวกเกย์เนี่ย
สมัยแกได้เก็บเอวิชาสกิบดีดอบดอบ yes yes ฉันหลับไม่ได้มึงจะโดนกูจับทำซอยจู สเป็นหาฟูมาให้ตุยตู่เลยมาได้เหรอสกิบดีดอบดอบ yes yes
โอ้สีเหี้ยอะไรวะเมื่อกี้
อีหาฟูไม่ทำซอยจูเลยทำ
อาจารย์ยา
งานไม่ได้มันก็ตายค่ะฉันไม่ตุยตู่ฉันหลับตื่นฉันจะจับเธอซอยจูจวบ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  พอมึงตาย
โอ้เสียโอ
จับแดกแซ่บๆงวบ
อย่าเนาะ โอ้ไม่อาจารย์อย่าหนู
สกีบีดีเมียว ห้องกูเหรอ
อุ๊ยวันนี้รู้สึกดีจังเลยยะ
กูใช้เทพไทย
ได้ผู้สาวว่าปึ้ง
โอ้ my god สัตว์เพื่อนกูขึ้นอืด
เห็นไดโนเสาร์ดำน้ำ
วิสวัสดีค่ะบู
นมนมนม เห็นเลยว้าย
สลัดมาแล้ว
นี่บอกว่าสุดสวยมาอ่านหนังสือเกย์นะคะ
เออกูอยากตอกสิวะ
โอ้โนไม่พูกี้
โอ้ตัวเฮียเลยนะ ปากดีมิสแกน
สวัสดีทุกคนฉันเองซิปแล้ววันนี้ฉันไม่รู้จะทำอะไรต่อไปแล้วฉันจะขอตักเตือนพวกแกไว้ก่อนก็แล้วกันนะว่าไอ้คนที่อยู่ตรงด้านหลังมึงเนี่ยกูไม่รู้จักนะนะ
ส่วนกูออลิเวอร์ฮาฟูอันนี้คือ Easily Pro นะคะเรามากินตับมึงนะคะกินเราแบบแซ่บๆไอ้ฮีฮีหมูฮะ อีอาร์ฉันมาทำอะไรที่นี่เดี๋ยวกูต้องขึ้นมาไอ้สัตว์แม่งเดี๋ยวให้กูต่อย
ทำไมแกได้เกรดเอวิชาตอกสุด
เฮ้ยสัตว์ไม่ได้จะได้ฉันเป็นเด็กเรียนดีมาโดยตลอดแม่อย่าทำกูไอ้นายหีบิดครับจุกเฮ้ยเดี๋ยวจุกอีกทีนึงกูไปละไอ้สัตว์
กล้าได้ยังไงไม่ติดวิชาซิกมาของฉันอีเด็กเวน
อย่าได้เวลาแปลงร่างเป็นพรูเซนี่และไอสัตว์แม่งกูวิ่งแบบ โอ้
แม้จิตเอฟทุกวิชาเลยนะ
อีสอาจารย์เกมมาสิแดกกูกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วโอ้เฮียอะไรนะโอ้ my gosh โดนล้อมโอ้กูหนีเออหนีแม่มึงหนีโอ้ไม่ฮีฮี
โอเค เวลาซอยจูแล้ว
ตายแล้วขอโทษนะครับผม แต่ว่าผมต้องมาปกป้องสุดสวยนะครับ ครูมึงอยู่เถอะอีดอกแน่นี้ครับสุดสวยไปชิวเร็ว
เหมือนหมาเลยอีสัตว์ไปก็ได้ อู้นี่มันเชี่ยอะไรนะ Oh my gosh Oh my god เพื่อนกับอาจารย์ตายขอตุยจืดหน่อย
สวัสดีครับ
อู้ทองออกวู้
เฮ้ยอย่าเข้าไป ฟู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 
ฟู
ซอยจุตัวใหม่กูกำลังอยากแตกอยู่พอดีเลยมานี่
ฟู
ไอ้นี่
เวลา
แปลงล้างหยอ
อะไรจะทำกูซาติอะไร
จวบ เอ้ยเป็นตะแซ่บเหมือนเรานะเรามาให้กินซะดีๆมานี่อย่ามาใกล้กูไอ้หน่อยหีอีฉันเกลียดสไปเดอร์แมน
ใครมันเป็นเฮียอะไร นี่ชิง อุ้ยสิแลดไปไหนมานี่จ้า
เฮ้ยเดี๋ยว มีสีสันขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยจริงจริง
อย่ามาใกล้สันสันไม่ชอบตะขาบอย่ามาใกล้ใส่ได้เวลาแป้งรางเป็นแมงหมี่กูเป็น
ไม่มี สิไปอิวนะรังเกียจเอากูออกไปตะแคบก็ไม่รู้นี่
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นโอ้ย
โอ้เฮียอะไร กีสเก
เพื่อนสาวสุดเก๊กอยู่ไหนโอ้
ตือดือ
หมู
ฮ่าฮ่าฮ่าโดนกูเหลี่ยมแถมโอดิเวอร์
ซิป
พวกมึงทำเฮียอะไร ห่วย